ครับก็มีคำถามจากเพื่อนๆพี่น้องของเราถามเข้ามานะครับว่าไอกระบอกดันโซ่ราวลิ้นตัวนี้ ของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่ล่าสุดบล็อกเครื่องใหม่ไฟ แอล อี ดี นะครับเรือนใหม่ดิจิตอลนะครับอ่ามีคำถามถามเข้ามาว่าเราควรที่จะทำการเปลี่ยนเฉพาะไอ้แกนดันตรงนี้ หรือเปลี่ยนกระบอกตัวนี้ไปด้วยนะครับวันนี้ก็มาอธิบายให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังตามนี้นะครับก่อนอื่นผมก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่า อะไรตัวนี้นะครับตัวแรกที่ถามเข้ามาก็คือไอ้แกนดันตรงนี้นะครับมันควรจะเปลี่ยนไหมนะครับอ่าไอ้แกนดันมันเสียบ่อยอยู่แล้วนะครับแกนดันตัวนี้ใช้ตรงรุ่นนะเป็นของตรงรุ่นนะไม่สามารถใช้ร่วมกับเวฟร้อยไม่สามารถใช้ร่วมกับหนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวเก่านะครับมันใช้ตรงรุ่นนะครับไอ้แกนตัวนี้มันมีสองรหัสสอง part อะไร part แรกราคาสองร้อยกว่าบาท part ที่สองราคาไม่ถึงร้อยประมาณร้อยหนึ่งนี่แหละนะยังไม่รวมภาษีนะเราก็เอา part ที่สองที่ part ที่มันถูกสิครับอ่าถูกต้องไหมก็เปลี่ยนไปเลยนะครับตรงนี้นะอ่ามันจะมาเฉพาะแกนอย่างนี้สปริงไม่เกี่ยวน็อตข้างล่างไม่เกี่ยวยางอุดไม่เกี่ยวเราซื้อแยกต่างหากนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกระบอกอลูมิเนียมตัวนี้ กระบอกอลูมิเนียมควรที่จะทำการเปลี่ยนหรือไม่นะครับก็เวลามันทำงานเนี่ยมันทำงานเนี่ยมันแยกขึ้นแยกลงเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการเสียดสีภายในมีการเสียดสีภายในยิ่งคันไหนน้ำมันเครื่องไม่ค่อยเปลี่ยนพอน้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยนปั๊บมันจะมีเศษฝุ่นผงเหล็กผงอลูมิเนียมนะครับที่มาจากการสึกหรอลงมาในนี้มันเสียดสีกันกระบอกมันก็สึกนะครับเพื่อนๆนะอ่าทีนี้รถบางคันน้ำมันเครื่องแห้งขาดก็เหล็กถูเหล็กเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งสึกไปกันใหญ่นะครับทีนี้ ไอ้กระบอกตัวนี้นะครับมันมีขายไหมนะครับคำตอบอยู่ตรงนี้นะครับนี่คำตอบมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่แหละกระบอกของแท้เลยนะครับทุกท่านราคาตัวหนึ่งนะครับประมาณร้อยเหมือนกันประมาณร้อยนิดๆนะครับทีนี้มันก็ต้องไปบวกภาษีด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะว่าการค้าการขายมันก็ต้องมีกำไรมีภาษีนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาดังนั้นนะครับในการที่ท่านถามเข้ามาก็คือคำตอบตอบได้เลยว่ายกชุดออกไปเลยจะได้สบายใจ สามสี่ ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้รถเขาก็ประมาณสามปีนี่แหละนะครับมันสึกหรอเนี่ยมันดังนะครับทุกท่านในขณะที่เราเปลี่ยนชุดนี้นะครับอ่านี่เราก็ต้องเปลี่ยนนะอันนี้ใช้ตรงรุ่นนะยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ใช้ตรงรุ่นนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยโซ่ราวลิ้นเก้าสิบข้อใช้ร่วมกับรุ่นเดิมนะครับลูกปืนแคมนะครับเปลี่ยนออกด้วยลูกปืนแคมเบอร์ หกเก้าศูนย์สี่ นะครับเบอร์หกเก้าศูนย์สี่นะครับตัวนี้นะครับลูกปืนแคมนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่นะครับอ่าใช้ตรงรุ่นทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นโซ่ราวลิ้นนอกนั้นเป็นอะไรใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็ไม่สามารถใช้ร่วมกับเวฟร้อยสิบ ไอ ตัวเก่านะครับไม่ไม่ได้ใช้ร่วมกันนะมันสั้นกว่านะอ่าเวฟร้อยสิบ ไอ นะครับตัวเก่านี่ มันยาวกว่ากันนะมันไม่ได้ใช้ร่วมกันนะเวฟร้อยสิบ ไอ ตัวเก่ามันยาวไม่ได้ใช้ร่วมกันนะอันนี้ เห็นไหม ตัวนี้อ่าตัวนี้ไม่ใช่ละผิดนะครับนี่ชุดนี้นะครับเป็นของตรงรุ่นนะครับ อันนี้รูใหญ่ เวฟเก่านะครับรูเล็กนะครับอันนี้ตัวเล็กนะครับเวฟใหม่ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆนะอันนี้ตรงรุ่นนะครับเอาละคลิปนี้ก็อธิบายเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ